โอเค อัดหรือยังเอ่ยโอเคอัดแล้ว โอ้โหโคตรแหลก นี่เป็นเซิร์ฟมินิเกมนะใช่มินิเกมซึ่งเล่นไม่เป็นหรอกแต่อยากเล่น คือซื้อของแท้มาแล้วอ่ะมันต้อง แมวกัดกันอีกแล้วมึงกัดกันตอนตี 5 ตี 5:20กูมาอัดคลิปโอ้โห เฮ้ยตากูเยิ้มเลยมา ไหนๆก็ซื้อของแท้มาเล่นมินิเกมหน่อย ลัคกี้บ็อกแล้วกัน หวัดดีเพื่อนหวัดดี แม่งจ้องเดี๋ยวจะตีลัคกี้บ็อกอีกแล้วมึงเนี่ย หมวกสวยอ้าว ลืมเลือกไอเทมโอ้เชิด โอ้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 เหี้ยระเบิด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  เครื่องนี้เคยเล่นนะใช่แต่เล่นไม่เป็นอ่ะมันเล่นยากอ่ะ มินิเกมคือเล่นยากมาก What the fuck ใครเสกได้เบลดครับท่าน แล้วมันไปเอายังไงวะนั่นอ่ะ ไปช่างเถอะ เพื่อนแบกหน่อยนะเพื่อนเราเล่นไม่เป็นนะเพื่อน ขุดไม้ดีกว่า ตัดไม้สิขุดไม้โอ้โห โอ้เช็ดเช็ดกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ทำอาหารแดกก็เลยโอ้เดี๋ยวนะ มันมีตรงนี้ด้วยหรือ ดาบเพชรป่าวะใช่ถึงด้วย ได้เป็นดาบเพชรมานะฮะน้องๆเอ้ย ตอนนี้ก็ยอดวิวตกเป็นน้ำเลย มีคนดูอยู่คนเดียว เอามาระเบิด ระเบิดมันฝรั่ง จึ๊บ เปิดไม่ได้นี่หว่า กล่องระเบิดปะวะ ไอ้เหี้ยกูยิ่งเสียวอยู่ ปั๊บอ่ะ เอส กล่องโคตรกากเลย อะไรกันเนี่ยเกม ขอดีๆหน่อย เข้าไปอันอื่นแล้วนะไป ตามเพื่อนไปดีกว่า คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย สามคนกลับเรือนได้ ปึ๊บ ดาบ เก็บไปเก็บไปเก็บไปเดี๋ยวมีคนอื่นมาเอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะแบ่งให้เขาไม่ได้ โอ้มีศพคนด้วย ดับไฟก่อน มีอะไรให้โอ้มีแอปเปิ้ลเฮ้ยมี pickaxe กับขวานซะด้วยเอาไป เราเอาไปราดใส่คนแล้วกันน่าจะได้น่าจะง่ายดี เพื่อนเพื่อนเพื่อนซอมบี้เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ๋ ปิว ตูม กดไม่โดนกดไม่โดน ฉันตายไม่นะ ฉันตายกี่มา เริ่มใหม่เลยจาน โหการแจ้งเตือน ควรใช้ไปดิโห คือด่านนี้ผมไม่ชอบเลยมันแบบ มัน lucky block น้อยด้วยผมไม่ชอบอะดูดิ คือเกาะอะไรมันสวยนะไม่ชอบ มันลำบาก ลำบากมากๆเลย แล้วตรงกลางอะตรงกลางแบบ ที่มั่วสุมเออใช่ที่มั่วสุม เหมือนมั่วสุมยาเสพติด เหมือนเป๊ะ แต่ยังบล็อกกูซะแล้วเพื่อน ระเบิด ไม่จำเป็นอะไม่เก็บดีกว่า ไม่ละ แม่กำลังจะตื่นตั้งสุด แม่กำลังจะตื่นแล้ว ปึ๊บ ขโมย อยู่ขโมยของผมไปนี่ อยู่ขโมยของไอไป auto jump เปล่าวะ จะไม่โดดตายใช่ไหมไม่หรอก กดแม่งเลยเฮีย เอา เพื่อนนี่ เดี๋ยวจะโดนอ้าวสัตว์ กูมาแล้วกูไม่มีดาบ เพื่อนมีดาบใช่ไหมไปตีนะเพื่อนนะ กูขอดาบเถอะ เอาดาบมาสักเล่ม กูได้แต่บล็อกเนี่ย ไม่มีดาบเลยเหรอ ได้ดาบเพชรมาหนึ่ง อุ่นใจไปนิดนึง ได้มา2อันก็อุ่นใจ double ไม่ใช่ละ เพื่อนเอาดาบเพชรไปเพื่อน กูฆ่าไอ้เหี้ยนี่ก่อน เรียบร้อย โหธนูโห ได้ยินเสียงไหมกระแรก เชี่ยตายแบบนี้ตายแบบนี้ตายแบบนี้ตาย มันลอยหลังอ่ะโอ้ ก็บอกแล้วเล่นไม่เก่ง ต้องให้เพื่อนแบกกูจะชนะตาหนึ่ง นานๆดีจะชนะ ด่านนี้เหรอ ด่านนี้ไลท์บล็อกฐานมันน้อยอ่ะ โอ้ก้อนเหล็กเฮ้ยนี่ดีมากอันนี้ดี เจอ ได้เป็นขวานเอามาทำไมวะ นั่นสิ ถุยทิ้งไป ตุ้ย ชุดเกราะ อ้าว บล็อก เฮ้ยบล็อก อ้าวบล็อกหายไปแล้ว อ้าวเพื่อนตายวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ หรือไม่ครบอยู่แล้วน่าจะไม่ครบอยู่แล้วนะ อ้าว อ้าวอ้าวเก็บได้ละ โอ้ ร่ม ของดี เสียดายเราผู้เล่นใหม่ไง เช็ด เช็ด โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ย โอ้ยโอ้ย จะโชว์โหดเสือกโชว์กาก ให้ตายเถอะ เฮ้ยขาดแค่เกราะเอง ขาดแค่เกราะก็จะเหล็ก ก็จะเป็นชุดเหล็กครบทั้งตัวแล้ว เพื่อนเอานี่ไปเพื่อน เอาไปนะเพื่อนนะ แล้วเพื่อนมายืนนิ่งกับเพื่อน มึง FK กับเพื่อนไม่เอานะเพื่อนนะ โอ้โห เช็ดติดมึนซะด้วย เพื่อน ทั้งทีมเหลือนายแค่เรานะเพื่อนนะ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครช่วยเรา เอางี้ไหม เราปล่อยให้ทีมคนอื่นเนี่ยมาตีกันเองแล้วเราเข้าไปหลอยตอนจบ น่าจะดีกว่าเยอะนะการหลอยเนี่ย เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายใช่เหรอ ลูกผู้ชายตรงไหนวะนั่นนะ ชับ3มาเปล่า ชับ3สวย ได้ทอง เอามาทำอะไรนี่ แมวมันตีกันอีกแล้ว ตาย โอ้โห ของกาก ทิ้งไปฮะ โอ้โหเพื่อน AFK จริงดิ เพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล จึ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคน่าจะ AFK จริง เราไปเกาะ2ดีกว่า Ender Pearl ด้วย สวยงามฮะ ขยับบ้างเถอะเพื่อน ฮะ ซอมบี้อีกแล้วโอ้ย โอ้ย อยากได้ธนูอ่ะ ถ้ามีธนูจะดีมากถ้ามีธนูจะดีมากเลยนะ อาหารก็ไม่มี ให้ตะ กูยังเจ็บ โอเคเหล็กครบเซตแล้ว ไม่มีอาหาร คว้างออกไป ตูมไหมตูมไหมตูมสวย สวยงามตามท้องเรื่องชึบ โอ้โห อุ้ยอุ้ย ตายแบบนี้ตายแบบนี้ตายแบบนี้ตาย โอ้ยเยอะ ไปดึงดูก่อน โอ้แพ้ทุกคน โอ้ผมแพ้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงลดคำหยาบอยู่นะใช่ เฮ้ย เอาไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตาสุดท้าย นี่แหละ เล่นกาก็แบบนี้แหละ นี่ถ้าพูดว่าตี 5แล้วแบบมีอาการเบลอๆเนี่ยก็จะพูดเราอ้างปะวะ อ้างแหละใช่ ตี 5เองชิวๆชิวๆตี 5เองมา กูได้หมามาด้วย สายฟรี999เอาหมีนั่นแหละสายฟรี ชิบชิบ โอ้โห เฮ้ย ของใหม่เหรอผมไม่เคยได้นั่นน่ะ เซ็ตเพชรเหรอเฮ้ยดีอ่ะ นี่ไงตาที่แล้วไม่มีอาหารใช่ไหม อันนี้อาหารเต็มเพียบนะ มากนิดเดียว บุกมายังฐาน ขวานเพชรชับเน็ตโอ้โห เป็นชาร์จนี่ไม่ใช่ชับเน็ต ชับเน็ตชับเน็ตหนึ่งด้วย เนื้อโพอาหารโอ้โห ปาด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  ทีมเหลือ2เพื่อนนายไม่ เป็นที่อะไรเบสโอ้โห สวย มาหน่อยมาหน่อยทำดีมาหน่อย ในศพเพื่อนเอ้ยศพเพื่อนมีบล็อกว่ะ ของดีของดี มีอะไรอีกไหม ด้านบนเป็ดมีอะไรบล็อกปะวะไม่นึงหาก่อน หา lucky block เพิ่มก่อน ถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยไปเกาะใหญ่ แล้วก็ไปโดนเขาฆ่าอีกทีหนึ่ง จึ๊บ อ๋อโอเค พี่กูยังไม่นอน โอเค ดีละ อยู่คนเดียวไม่เหงา คนเนี่ย ฮะ อ๋อเพื่อนยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตายแต่นี่ศพใครวะเนี่ย potion เหมือนกัน potion ผมไม่ได้ใช้อ่ะผม มันปาไม่ทันอ่ะเนาะเออช่างมันเถอะ เจ็บ กูควรกด shift เสียวร่วงแล้วกัน อยากได้กรอบตอนเดี๋ยวนะ เพื่อนทำไมเพื่อนมีแบบ เป็นปลายาหรือว่าไงนะ ยศเหรอไม่น่าใช่ยศมั้ง โอ้ของดีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ขอชุดเกราะหน่อยได้ไหม เช็ดเช็ดเช็ดโอ้โดนจนได้กู มันโดดไปแล้ว เฮ้ย เราไปลาดเพื่อนจนได้คิวอะน้องๆภูมิใจมากเลยครับผมไปลาดเพื่อนนะครับ อาหารเพียบเลย อู้ธนูธนูธนู ธนูอะไรวะ จึ๊บ อัตโนมัติโบ ธนูยิงรัวอย่างนั้นเหรอ ใช่ปะวะ ลอง ใช่ โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบแบบธนูแบบ อยากได้ธนูธรรมดา ธนูมีเอฟเฟกต์แบบ เรียกว่าไงอ่ะ มันไม่คุ้นชินไง มีหมาด้วยโหเยอะ นี่ไงหัวหน้าหมา นี่ซอมบี้ชุดเกราะเพชรเลยเหรอวะ รู้กันไปเปล่าวะ หมากูตายหมดเลย โอ้โหกูก็จะตายด้วยประเด็นอะ โอ้โหไม่อย่างโกงเลย ธนูระเบิดไม่ใช่ธนูระเบิด กับโอ้เพื่อนไม่ยังโหด คนอยู่นู่นเพื่อนอีกคนอยู่นู่นอีกคนอยู่นู่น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  มาดิ มาดิลงมาดิ โอ้โห ปั๊ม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  นี่โดนเป็นพายุอ่ะ ปัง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 อ้าว โอ้ยโอ้โหธนูผิด แย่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  เพื่อนมึงไม่มาช่วยกูหน่อยเหรอเพื่อน โหเหยียบแป๊บ ได้เป็นทองมา2ลูกโห แม่งยังเจ็บ ลูกธนูเหลือ7ดอกโอเค มันอ้อมว่ะ โพชั่น ถ้าอยู่คนเดียวนี่ตายนะเนี่ยเพื่อนต้องมาช่วยแล้วล่ะ อยู่คนเดียวแม่งแพ้ก็ต้องใช้เพื่อนนี่แหละ นี่เป็นทอง แล้วค่อยไอเทมทอง แล้วค่อยเอ็นเดอร์ป้าไป ระเบิดไป โอ้ย จะตาย งี้สิเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอัปเดตใหม่เยอะกันนั่นนะ ก่อนไปมาดูโมเดลพวกนี้หน่อยดิ โอ้ย ไอ้เหี้ยเล่น เซิร์ฟนี่มาจะ หลายเดือนแล้วเหี้ยเพิ่งมาเดินดู map นี่แหละ ตรง map ก็สวยเหมือนกันนะโอเคไปพอละ ตี 5:40 เยิ้มเลยกู